นี่ครับคุณอิงฟ้าคุณชาล็อตค่ะเดินทางมาที่งานนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันกลัวกาดค่ะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> พี่อิงฟ้า bye bye หน่อยพี่อิงฟ้า bye bye ฝั่งนี้ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สัมภาษณ์ได้ไหมคะนิดหน่อย พี่อิงฟ้าพี่ชาล็อตได้ไหมชาล็อตได้เลยอยากรู้ สมรสเท่าเทียมผ่านแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างทั้งคู่
ดีใจค่ะ ดีใจที่ ผ่านสักทีเนาะแล้วก็ขอให้ทุกคู่ที่มาจด ทะเบียนสมรสในวันนี้นะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขเนาะแล้วก็ เป็นสิ่งที่เรา รอคอยกันมาเนิ่นนานกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะ ก็ขอให้อยู่ภายใต้กฎหมาย แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ
พี่ชาล็อตล่ะ
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคู่รักที่มาจดทะเบียนกันในวันนี้นะคะ รวมถึงวันข้างหน้าด้วยนะคะ ขอให้ชีวิตคู่มีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งใดขอสมปรารถนาขอเป็นคำอวยพรดีกว่าค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทั้งคู่มากเลยนะครับเขินอันเนี้ยเวลาอยู่ด้วยกันนะออร่าพี่เขาเด่นมากเลยอ่ะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวให้เขาเดินทางต่อ